สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการสมองดีกับดีเบรมกันแล้วนะคะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีพฤติกรรมแบบอ๋อมนะคะอย่างเช่น ตื่นมาแล้วง่วงขี้ลืม เกิดการวิตกกังวลเครียดปัญหาต่างๆรุมเร้านะคะทำไงก็ไม่สดชื่นร่าเริงเหมือนเดิมเลยนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะมีบุตรหลานลูกหลานของคุณผู้ชมที่มีพฤติกรรมแบบกัดเล็บกัดฟันแล้วแบบ จำอะไรไม่ค่อยได้ไม่อยากไปโรงเรียนนะคะต้องฟังทางนี้เลยค่ะ และแขกรับง่วงยังไปโรงเรียนก็ยังแบบหลับอยู่
ครับ
น้องแล้วน้องขานเนี่ยมันรู้จักดีเบรมได้ไงลูก
ก็พอเรียนที่ นี่แล้วก็คืออาจารย์วิจิตรครับเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเขาแนะนำมาครับ
ครับ ครับ อืมอาจารย์แนะนำมาว่าทานแล้วเป็นยังไงครับ
บอกว่า ทานแล้วจะดีขึ้นก็เลยลองกินครับ
อืม แล้วน้องน้องขารู้สึกดีขึ้นเหมือนที่อาจารย์พูดไหมครับ
ครับก็จำอะไรได้ง่ายขึ้น
แล้วง่วงอีกไหม
ยัง ก็ยังมีอยู่ครับ
แต่ว่าน้อยลง
ครับ
อ๋ออย่างนี้คือคุณเอกคะอย่างน้องขานเนี้ยค่ะคือน้องขานเขาจะเป็นมีบุคลิกที่เรียบร้อยไม่ค่อยซน
ครับ
อันนี้คือเกี่ยวกับระบบสมองด้วยไหมคะคุณเอกครับ
ครับก็เออน่าเราน่าจะเคยได้ยินอาการที่เด็กเป็นเด็ก
อืม
hyper
อ่า
ครับแน่นอนครับเด็กมีอาการเด็ก hyper แล้วก็ต้องมีอาการเด็ก hypo ด้วย
ไฮโป
ครับคือ hyper เนี่ยก็คือซนนะครับ
เออ อ่า
ดื้อนะครับก็อยู่ไม่สุขนะครับส่วน
อยู่ไม่สุขเลยไม่ติดที่เลยอืม
ใช่ครับส่วน hypo เนี่ยก็คืออยู่นิ่งนะครับ
นี่ไงเนี่ยนิ่งเลย
ใช่ครับสงบนะครับไม่ค่อยพูดจากับใครนะครับ
ค่ะ
เล่นอยู่กับตัวเองนะครับอยู่กับคนเดียวนะครับไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ก็จะมีอาการของเด็ก
อืม อืม
hypo นะครับอาการเหล่านี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของอาการที่เกี่ยวกับสมองด้วย
อื
นะครับสมองก็เป็นตัวควบคุมอาการเหล่านี้เช่นเดียวกัน
ม ค่ะแล้วอาการเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเรารับประทานอาหารสมองอย่างเช่นดีเบรมเนี่ยมันจะหายไปได้ในระยะเวลาแค่ไหนคะ
นะครับ ก็คืออันนี้ต้องขึ้นอยู่ที่กับเด็กนะครับว่าหรือกับผู้ใหญ่ก็ตามที่มีอาการเหล่านี้นะครับว่าเขาเป็นมานานไหมนะครับแล้วมันเกี่ยวด้วยกับพฤติกรรมที่เขาเคยมีอยู่หรือเปล่านะครับแต่นะครับเมื่อรับประทานดีเบรมเข้าไปนะครับดีเบรมนะครับเขาก็จะกระตุ้นนะครับให้สมองเนี่ยหลั่งสารตัวหนึ่งออกมานะครับชื่อว่าซีโรโทนินนะครับสารตัวนี้นะครับมีผลนะครับทำให้รู้สึกว่าสดชื่นแจ่มใสมากขึ้นอารมณ์ดีมากขึ้นนะครับอยากเล่นนะครับอยากพูดคุยมากขึ้นทำให้รู้สึกว่าการปฏิสัมพันธ์ต่อคนภายนอกภายนอกเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากรับประทานไปเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วประมาณ
อืม อืม อืม
หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับเราจะรู้สึกว่าจิตใจเราอารมณ์เราเนี่ยดีมากขึ้นด้วยนะครับทำให้เราสมาธิของเราเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การเข้ากับสังคมการเข้าคนอื่นได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อ๋ออย่างดีเบรมเนี่ยนะคะเป็นอาหารสมอง แล้วในตัวดีเบรมเนี่ยเขามีสารสกัดอะไรบ้างคะ
ครับก็ในดีเบรมนะครับก็มีสารสกัดนะครับชนิดหนึ่งนะครับก็สกัดมาจากพืชนะครับในประเทศอินเดียนะครับเราชื่อพืชนี้ชื่อว่าพืชพรมิหรือบรามินะครับก็ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Bacopa Monniera นะครับพืชตัวนี้นะครับก็มีสารสำคัญในนั้นนะชื่อว่า bacoside A กับ bacoside B นะครับออกฤทธิ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องสมองโดยตรงเลยในการพัฒนานะครับปรับปรุงนะครับแล้วก็ฟื้นฟูครับเกี่ยวกับเรื่องสมองเราครับผม
อืม อืมมาจากประเทศอะไรคะสำหรับพืชตัวนี้
มาจากประเทศ ครับผมก็เป็นงานวิจัยนะครับจากสถาบันวิจัย ซี ดี อาร์ ไอ นะครับซึ่งเป็นของรัฐบาลอินเดียนะมาจากประเทศอินเดีย
อืม มาจากประเทศอินเดียคุณเอกคะแล้วความปลอดภัยของเขาล่ะคะ
ครับผม ครับ ครับผมก็มีการเนื่องจากว่านะครับเขามีการทดลองนะครับในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับรวมทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการปลอดภัยนะครับเขาจะจำเป็นมากๆเลยนะครับที่เราเขาจะใส่ใจเรื่องนี้นะครับก็มีการทดลองนะเกี่ยวกับเรื่องพิษวิทยาด้วยนะครับในการรับประทานนะครับเขาเรียกว่าโดสสูงนะครับในปริมาณมากนะครับว่าเกิดพิษต่อร่างกายไหมนะครับปรากฏว่าก็ไม่มีพิษต่อร่างกายนะครับก็ปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้นะครับก็มีการทดลองเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ก็คือได้รับอย.
ครับผม เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเลยนะคะก็คือเด็กๆอย่างน้องน้องข่านเนี่ย
ครับ ครับ
อายุสิบเอ็ดขวบก็ทานได้แล้วเด็กคือตั้งแต่กี่ขวบเราถึงจะเริ่มทานดีเบรมได้คะ
ได้ครับ ครับก็ในเด็กนะครับก็ตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปนะครับก็เริ่มรับประทานได้แล้วนะครับก็รับประทานนะครับหลังอาหารเช้านะครับหนึ่งเม็ดนะครับในเด็กอายุห้าถึงสิบสามขวบครับผมส่วนอายุมากกว่าสิบสามขวบขึ้นไปนะครับก็รับประทานครั้งละสองเม็ดหลังอาหารเช้าครับผม
อืมก็นี่นะคะก็ขั้นตอนรับประทานก็ง่ายๆอืม
ครับการกรอกตานะครับการได้ยินนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆนะครับก็ควบคุมทุกอย่างเลยอย่างเช่นสมองส่วนหน้าเนี่ยก็ควบคุมการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับถ้าอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นสมองส่วนหลังส่วนท้ายทอยเนี่ยก็ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการมองเห็นแต่เราสังเกตง่ายๆนะครับคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับเกี่ยวกับเรื่องทางรถยนต์หรือทางอะไรก็ตามที่มีการกระทบกระเทือนทางสมองส่วนหลัง
อืม อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับเราอาจจะเริ่มสูญเสียการมองเห็นนะครับตามองไม่ชัดตาเบลอไปก็ได้
อืม
ครับผม
อ๋อก็คืออันนี้ก็เกี่ยวกับสมองคือทุกอย่างในร่างกายเนี่ย
แน่นอนโดยตรงเลย ควบคุมที่สมองเลย
ควบคุมที่สมองอย่างเดียวและสมองเนี่ยมีอยู่อันเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษบางคนเนี่ยสาวๆบางคนลูกดูแลหน้าดูแลผมเล็บ
ครับ ครับ
แต่ไม่ดูแลสมอง
ครับก็
เพราะว่าสมองมีอายุของเขาไหมคะในการเสื่อมของเขาอะค่ะ
คือ แน่นอนครับคืออวัยวะทุกส่วนของร่างกายนะครับมีการเสื่อมอยู่แล้วนะครับจะเสื่อมช้าเสื่อมเร็วขึ้นอยู่ที่การใช้งานนะครับกับการไม่ได้ใช้งาน
อืม อืม
ไม่ใช้ก็เสื่อมได้ใช้ก็เสื่อมได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับหากเราไม่ดูแลรักษาเขานะครับแน่นอนเขาย่อมพร้อมที่จะเสื่อม
อืม ค่ะ
เสมอเลยนะครับก็สังเกตนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับอย่างเช่นในประเทศไทยนะครับคนที่มีอายุประมาณสี่สิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมองเสื่อมแล้ว
อืม เออจริง
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขารู้สึกว่าเออการเสื่อมเนี้ยมันมันคงไม่เสื่อมมั้งการลืมอะไรเล็กๆน้อยๆลืมกุญแจลืมแว่นนะครับลืมโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ลืมอย่างเงี้ยครับว่าคุยโทรศัพท์อยู่แล้วไอ้โทรศัพท์ฉันหายไปไหน
อืม อืม อ่า
แล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ความจริงเนี่ยคือสัญญาณบอกแล้ว
ค่ะ ค่ะ สัญญาณมาแล้ว
ใช่มาแล้วว่าเอ้ยเราอาจจะมีเริ่มมีปัญหาเรื่องสมองเสื่อมแล้วนะครับหากวันนี้เรานะครับปล่อยให้การเสื่อมเนี่ยมันลุกลามไปเรื่อยๆอาจทำให้เราสูญเสียสมองเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ คุณเอกคะสมองเนี่ยนะคะ คือทำทำไมเขาถึงมีอายุในการเสื่อม คือมันมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมอะคะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ก็ปกติแล้วสมองนะมีปัจจัยในการเสื่อมเยอะมากๆนะครับรวมไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับการใช้งานนะครับมลภาวะสารที่เราได้รับเข้าไปจะไม่ว่าจะเป็นยานะครับหรืออะไรก็ตามนะครับมีโอกาสทำให้สมองเราเสื่อมได้ทั้งนั้น
ค่ะ อืม มลภาวะ อืม ค่ะ อ่า โอ้โหทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
และยิ่งสมัยนี้ด้วยนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเขาก็ยังมีแบบว่าอากาศอากาศบริสุทธิ์ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
สมัยนี้มลภาวะต่างๆก็เยอะมากขึ้นด้วยความเครียด
ครับครับ ใช่ความโอ้ความเครียดก็เป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้สมองเราเสื่อมได้เช่นเดียวกันครับ
อืม เครียดมากๆไม่ดีนะ เครียดหรือเปล่าลูก ไม่เครียดเนาะ
ไม่ครับ
เอ๊ะ <laughs> แต่ว่าต้องเตรียมตัวไปเรียนต่อไง ใช่ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าถามถามสำหรับคุณเอกนะคะว่า บอกว่ามีส่วนประกอบของหญ้าด้วยหญ้าหญ้าอะไรนะคะ
ครับ
ที่เมื่อกี้ที่พูดออกมา
อ๋อชื่อว่าพรมมิครับบาโคปาโมนิเอล่า
พรมมิ ค่ะ
นะครับผม
หญ้าคือมันเป็นหญ้าที่เกิดขึ้นใน
ตามตามบึงนะครับในประเทศอินเดียนะครับก็สมัยก่อนเนี่ยนะครับในตำรายุรเวทนะครับในประเทศอินเดียเนี่ยเขาเรียกว่าเขามีการเอาเอาพืชชนิดนี้นะครับมาเคี้ยวนะครับเพื่อช่วยเพิ่มความจำในสมัยก่อนประมาณ
ตามบึงอืม ค่ะ เคี้ยวเลยเหรอ อ๋อ
สามพัน ปีที่แล้ว ซึ่งเขายังไม่มีกระบวนการในการผลิตที่จะผลิตขึ้นมาได้นะครับก็นำมาเคี้ยวนะครับปรากฏว่านะครับสามารถเพิ่มความจำนะครับให้กับเขาเรียกว่าแพทย์อายุรเวชนะครับในประเทศอินเดียได้เขาก็เลยเริ่มมีการศึกษาพืชนี้นะครับมาตลอดเลยนะครับจนมีความสนใจจริงๆเนี่ยนะครับเมื่อประมาณปี
อืมค่ะ ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มีการค้นพบว่าพืชชนิดนะครับก็ก็ค้นพบว่าเออเกี่ยวกับเรื่องสมองได้
มีประโยชน์ บำรุงสมองเป็นอาหารสมองเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะหญ้าพรหมิ
ใช่ครับก็ค้นพบว่าสารสำคัญในปี
นะคะ
สองพันห้าร้อย เอ่อ สองห้าศูนย์หก
อ๋อ
ครับก็เริ่มมีการทดลองใช้จริงนะครับ
อืมจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างอย่างที่น้องน้องขานได้ได้ทดลอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องขานนี่ทานมาตั้งแต่เด็กเลยไหมลูก
เปล่าครับก็เพิ่งมา
สิบอายุประมาณสักเก้าได้ไหมครับ
ทาน น่าจะสิบอะ
ปีหนึ่งได้ไหมครับสิบขวบ
น่า น่าจะตอนสิบขวบนี่แหละ
สิบขวบ แล้วทานง่ายไหมครับ
ก็
สำหรับดีเบรม
ตอนตอนแรกๆก็ยังครับเพราะตอนแรกยังกินยาเม็ดไม่ได้อะ
อืม
ก็มียาตัวนึงเป็นน้ำมันปลาครับมันลื่นก็เลยกินได้
อืม อ๋อ อ๋อ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ทานได้คล่องแล้วนะคะ ก็ไม่ยากด้วยนะคะสำหรับทาน บอกคุณผู้ชมเลยว่าน้องข่านเนี่ยน้องข่านบอกว่าทานมาประมาณแบบประมาณนึงแล้วจริงๆแล้วทานมาประมาณสองเดือนเองสองเดือนนี่ก็เห็นผลได้ขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลยแล้วแล้วทานวันละกี่เม็ดครับ
สองครับตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนก่อนนอนครับ
อืมสองเม็ดตอนเช้าตื่นมาต้องทานอาหารก่อนไหมครับน้องข่านครับ
ก็
ทานข้าวก่อนไหมแล้วค่อยทานหรือว่าทานได้เลยครับ
อยู่ที่ว่าหิวหรือยังไม่ก็บางครั้งแม่ก็ให้กินก่อนบางครั้งก็ กินหลังอาหาร
อืมงั้นเดี๋ยวถามคุณเอกค่ะ จริงๆแล้วทานก่อนทานหลังมีผลไหมคะคุณเอกคะ
ครับ ก็โดยคือพืชชนิดนี้นะก็คือบาโคป้าเนี่ยนะครับก็สามารถดูดซึมได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในอาหารที่เป็นพวกไขมัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นครับหากการรับประทานหลังอาหารเนี่ยนะครับจะช่วยให้การดูดซึมดีขึ้นครับการรับประทานหลังอาหารก็จะมีประโยชน์สูงกว่านะครับใช่ครับ
อืม สูงกว่าที่เราทานก่อนอาหารอ๋อค่ะจริงๆแล้วคือทานก่อนก็ได้แหละ
ใช่ครับ ครับผม ได้ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เห็นผลดียิ่งขึ้นเนี่ยก็ควรที่จะรับประทานหลังอาหาร
ใช่ครับ ครับ ครับก็จะส่งเสริมการดูดซึม
ส่ง อืมส่งเสริมการดูดซึม
ครับผม
แต่ว่าไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะ
อ๋อไม่มีครับ
ทานเยอะ
อ๋อ ก็ที่ผมบอกแล้วก็คือเขามีการทดลองทางพิษวิทยาด้วยเกี่ยวกับร่างกายว่าในการทานโดสสูงมากๆเลยอย่างเช่นเกินหนึ่งร้อยเม็ดขึ้นไป
อืม อ่า
มีผลต่อร่างกายไหมนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีผลเสียต่อร่างกายครับผม
คุณเอกคะ แล้วอย่างคนอื่นที่เขามีโรคประจำตัวต่างๆ สมมุติว่าเป็นโรคหัวใจ
ครับ
เบาหวานความดัน เกาต์
ครับโอเค
อย่างเงี้ย
ก็ถ้าแบบที่การที่เป็นโรคประจำตัวเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยส่งเสริมด้วยให้ทำให้ร่างกายดีขึ้นด้วย
ค่ะ อื
นะครับก็เขาสามารถกระตุ้นนะครับการละเอ่อทำให้ธาตุตัวหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นได้ในร่างกายก็คือไนตรัสออกไซด์ก็ทำให้หัวใจดีขึ้นนะครับหลอดเลือดเราเหนียวขึ้นแข็งแรงขึ้นได้ด้วย
ม อืม อื
ครับก็ช่วยส่งเสริมให้โรคอื่นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามีอัตราการลุกลามของโรคน้อยลงด้วยครับผม
ม ก็คือคนที่มีปัญหาโรคประจำตัว
ก็ดีขึ้นได้ในบางโรคครับ
ดีขึ้น ไม่ อืม ไม่มีผลเสีย
ไม่มีผลเสียครับ
เลย
ใช่ครับ
อ๋อ เพราะว่าเขาเป็นหญ้าเนอะ
ใช่ครับก็เป็นพืช
แล้วเขาก็เป็นธรรมชาติอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า ทำมาจากธรรมชาตินะคะก็ตอนนี้เทรนด์ที่เกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเอง
ครับ
เกี่ยวกับให้ธรรมชาติบำบัดเนี่ย ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นที่เราใช้ดีเบรมนะคะที่มาบำรุงตัวเองให้เป็นอาหารสมอง
ครับ ดีมากครับ ครับ ครับ
ทำให้สมองของเราเนี่ยดี คือต้องดูแลสมองของเราอ่ะ เพราะมีอยู่อันเดียว
ครับ
หนึ่งเดียวเท่านั้น
ใช่แล้วครับ
เออทุกส่วนของร่างกาย งั้นสุดท้ายแล้วค่ะ น้องขานค่ะ ให้น้องขานฝากถึงเพื่อนๆละกันว่าเชิญชวนให้มาบำรุงสมองกัน ควรจะทำไงดีครับ น้องขานบอกเพื่อนๆเลยครับ
อืม ก็ อยากให้มากินดีเบเพราะว่าสามารถช่วยบำรุงสมองให้จำง่ายขึ้น
แต่ตอนนี้น้องน้องขานใส่ถ่านกี่ก้อนครับเนี่ย <laughs> แซวแซว
แบตหมด
ก็ไม่ค่ะ น้องขานเขาเป็นน้องน้องแบบที่เรียบร้อยมาก น่ารักมากๆนะอ๋อ
ครับ อืม
แล้วก็แต่ก่อนแต่ก่อนนี้เงียบกว่านี้ไงคุณเอกเออ
ครับ นี่ดีขึ้นแล้ว
นี่ดีขึ้นมากเลย
ครับ
แค่ทานไปสองเดือนนั่นเองนะคะให้คุณเอกแล้วกันค่ะ
ใช่ครับ
เป็นเภสัชกรใช่ไหมให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่แบบว่ากำลังมองหาอาหารสมอง
ครับ ครับ
นะคะ เชิญชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูแลสมองกันค่ะ คุณเอกค่ะ
โอเคครับก็สมองเรานะครับก็ควบคุมทุกอย่างของร่างกายอย่างที่ผมได้พูดมาแล้วนะครับว่าร่างกายทุกอย่างเนี่ยนะครับสามารถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้นะครับรับรู้รับกลิ่นนะครับมองเห็นได้หลายๆอย่างเนี่ยอยู่ที่สมองของเราเลย นะครับแล้วก็เรื่องถึงเรื่องสมาธินะครับอารมณ์ความเครียดต่างๆนะครับก็เป็นตัวส่งเสริมเลยทำให้สมองเราเริ่มมีปัญหาเริ่มเสื่อมลงได้วันนี้การดูแลสมองนะครับคือตั้งแต่วัยเยาว์เลยตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยจนถึงวัยสูงอายุเลยนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเป็นเพราะว่าวันนี้นะครับหากเราสูญเสียสมองเราไปแล้วนะครับจะทำให้นะครับร่างกายเราทุกอย่างเนี่ยเริ่มมีผลเสียนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับบางครั้งอาจจะทำให้เราเป็นเจ้าชายนิทราหรือเจ้าหญิงนิทราไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการดูแลสมองเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้ววันนี้เราจำเป็นต้องเร่งการดูแลสมองของเราเลยนะครับ
ขอบอกเลยนะคะว่าไม่มีอันตรายใดๆไม่มีผลข้างเคียงนะคะแล้วก็ได้รับอย.เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็โทรมาสอบถามข้อมูลได้นะคะตามเบอร์นี้เลย
ใช่ครับ
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะเพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบเก้า บาทเองเนาะก็คือให้สมองของเราอยู่กับเราเป็นนานๆนะเพียงราคาแค่นี้เนี่ยอ๋อมคิดว่ามันถูกมากเลยอะนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอาหารสมองดีเบรมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องขานนะคะขอให้แบบว่าไปศึกษาต่อต่างประเทศได้อย่างสดใส
อืม
กลับมาหาพี่อ๋อมบ้างนะ <laughs> ขอบคุณนะคะน้องขานค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเภสัชกรเอกภพจิระวัฒนาโสพลมากๆค่ะขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับสมองของเราค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่นะคะกับรายการสมองดีกับดีเบรมวันนี้อ๋อมแล้วก็คุณเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ